เป็นวันพุธที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2558 ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันขึ้น 9 ค่ำเดือน 11 ปีมะแม่ ทีนี้เรากลับมาดูประเด็นในส่วนของมังคุด คือใบมังคุดเนี่ยแตกใบอ่อนออกมาแล้ว เขาก็มีอาการบิดม้วนงอ ลักษณะโครงสร้างใบบิดรูปทรง ลักษณะใบขาวซีดอมเหลือง แล้วบางครั้งเนี่ยมันก็ชะงักเสร็จมันก็จะมีอาการไหม้แล้วก็มีอาการเป็นเส้นสีน้ำตาลบ้างเหลืองบ้าง ต่อมาถ้าถึงขั้นรุนแรง ใบเหล่านี้ก็จะฝ่อแห้งแล้วก็ร่วง บางสวนอาจจะไม่ถึงขั้นรุนแรง แต่โครงสร้างของใบนั้นก็จะผิดปกติ ความจริงแล้วนั้นมันเกิดจากความผิดปกติ ซึ่งไม่ได้เกิดจากโรคหรือแมลง เพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะนึกว่าเป็นเพี้ยไฟ แล้วก็เอาสารเพี้ยไฟไปพ่นพ่นเสร็จมันก็ไม่ได้มีผลอะไร ก็เพราะว่ามันไม่ใช่เพี้ยไฟ อาการนี้เราก็เรียกว่าอาการแท้ง ของใบมังคุด คำว่าแท้งก็หมายถึงมันออกมาแล้วมันพิการ หรือมันเกิดเป็นภาษาชาวสวน แต่จริงๆแล้วคือเกิดจากความผิดปกติ นั่นก็คือมังคุดต้นนั้นขาดการสะสมความสมบูรณ์มาอย่างเพียงพอ แต่เขาเกิดภาวะการแตกใบอ่อนด้วยการกระตุ้นหรือแรงกระตุ้นจากสภาพอากาศ หรือจากปัจจัยที่เราให้เข้าไป พอเขาแตกใบอ่อนมาแล้ว เขาไม่มีพลังงานพอที่จะมาส่งเสริมการพัฒนาของผล ของใบ เพราะเขาต้องเก็บสะสมมาอย่างยาวนาน จนกระทั่งเขาพร้อมเขาถึงจะแตกใบอ่อน นี่คือสาเหตุ เพราะฉะนั้นในแนวทางการแก้ไข ผมต้องเรียนว่าเราต้องทำความเข้าใจกับระบบของมังคุด เรื่องของการแตกใบอ่อน ว่าเขาแตกยังไง เขาแตกเป็นอย่างไรมีพัฒนาการอย่างไร ผมสรุปให้ฟังตรงนี้ก่อนครับว่าในกรณีที่ท่านพบอาการดังกล่าว แล้วท่านคิดว่าท่านต้องการที่จะแก้ไขในภาระเร่งด่วน ก็มีแค่การพ่นทางใบช่วยนะครับ มีในส่วนของปุ๋ยจะเป็นปุ๋ยไฮพาวเวอร์ปุ๋ยไบโอเมอร์ปุ๋ยมามิโกร สูตรเสมอเช่นไบโอเมอร์สูตร 20 มามิโกร 21 ไฮพาวเวอร์สูตร 15 บวกอาหารเสริมครบสูตรไมโครมิก เอฟเทส เอสพีคูวัสหรือเทนเนอร์ แล้วก็บวกน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตเสริมเข้าไป อันนี้คือวิธีแก้ที่พอจะช่วยได้เท่านั้นเอง แต่ว่าการที่เราจะช่วยตรงนี้ก็คือในระยะเวลาสั้นๆ ส่วนถ้าหากว่ามีความเสียหายรุนแรงแล้ว เราต้องไปเร่งความสมบูรณ์ของใบ ให้อาหารทางดิน ใส่ปุ๋ยบำรุง แล้วอีก 20 วันเขาก็จะแตกมาใหม่ นี่คือประเด็น แล้วก็จากการที่ผมได้นำทำการสำรวจนะครับก็จะพบว่าในแต่ละพื้นที่นั้นวันนี้มีปีนี้มีความหลากหลายมากมังคุดส่วนใหญ่จะไม่แตกใบอ่อน ต้นที่ไม่แตกใบอ่อนส่วนใหญ่จะเป็นต้นที่สมบูรณ์ ส่วนต้นที่ไม่สมบูรณ์วันนี้พอแตกใบอ่อนก็แสดงอาการพิการ ส่วนต้นที่ได้รับการปฏิบัติดูแลมาแล้วอย่างดีก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นซึ่ง เราพักกันสักครู่ครับมาดูผลิตภัณฑ์ที่จะไปเสริมให้ใบมังคุดเขามีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงและก็ปลอดภัยโดยเฉพาะปุ๋ยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการควบคุมแมลงสักครู่เดียวครับ สำหรับในส่วนของมังคุดที่เราจะนำเสนอในวันนี้ก็คือประเด็นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของต้น คือเราไล่ลำดับมาแล้วนะครับว่าในการเตรียมความพร้อมของต้นก็คือการที่เราจะต้องสร้างใบรุ่นใหม่ออกมาตั้งแต่เดือนกรกฎาสิงหาหรือกันยา เพื่อที่จะให้ใบชุดนี้เนี่ยเขามีความสมบูรณ์และก็ไปพร้อมต่อการออกดอกที่ปลายเดือนพฤศจิกาหรือต้นธันวาอันนั้นคือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองก็คือในกรณีต้นที่มีความสมบูรณ์ในปีที่ผ่านมาไม่ให้ผลผลิตหรือว่าปีที่ผ่านมาให้ผลผลิตน้อย ในฤดูกาลปีนี้เราก็พยายามให้ดึง ใบหรือให้กระตุ้นใบ และบางท่านก็พบว่าเราไม่สามารถที่จะดึงเขาได้ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราก็ได้พยายามจะฝากว่าในเดือนตุลาคม เดือนตุลาคมเนี่ยเป็นเดือนที่มังคุดจะแตกใบอ่อนโดยกระบวนการทางธรรมชาติ เพราะฉะนั้น ถ้ายิ่งเราไปดำเนินการกิจกรรมอะไรอันเป็นการไปส่งเสริมสนับสนุนการเจริญเติบโตก็อาจจะไปปรับเปลี่ยนโครงสร้างซึ่งนั่นหมายถึงว่ามังคุดเหล่านั้นอาจจะแตกใบอ่อน เพราะปัญหาของเราชาวตะวันออกก็คือ ถ้ามังคุดแตกใบอ่อนในเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกา นั่นหมายถึงว่าโอกาสการที่มังคุดของเราจะออกดอกในรุ่นที่1รุ่นที่2ก็คือในเดือนพฤศจิกาปลายธันวาหรือกลางธันวา ไม่มีโอกาสออกดอก เขาจะต้องไปออกดอกประมาณหลังเดือนมกราคมหรือกุมภาพันธ์ดังนั้น สิ่งที่เราจะต้องคุยกันวันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคครับ การเตรียมต้นเทคนิคต่างๆที่จะทำให้มังคุดนั้นเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลง คือคำว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ใช้กับกรณีของแปลงที่มีการแตกใบอ่อนเพราะขณะนี้มังคุดธรรมชาติเริ่มมีการแตกใบอ่อนแล้ว แต่ในส่วนของมังคุดที่เราได้ผ่านกระบวนการชักนำให้แตกใบอ่อนมา ขณะนี้ก็อยู่ที่ใบอ่อนบ้างใบเพสลาดบ้างยังไม่แก่ ส่วนที่3ก็คือต้นที่ยังไม่แตกใบอ่อนเลยแล้วก็ใบสมบูรณ์ใบดำเป็นประเด็นที่เราจะต้องจัดการแตกต่างกันทั้งสิ้น ประเด็นที่ผมต้องทำความเข้าใจกับในแต่ละกลุ่มเนี่ยมันต้องมีเหตุผลนะครับ เหตุผลคือ ในกรณีถ้าเราสามารถที่จะชักนำให้มังคุดแตกใบอ่อนมาได้แล้วอย่างกรณีที่ผมได้อธิบายมาแล้วนะครับว่าแปลงสาธิตระบบการผลิตมังคุดของเจียไตเนี่ยเราก็ได้มังคุดใบอ่อนมา 80% 90% ละ ถามว่าใบชุดนี้ต้องทำอะไร เราก็ให้ความสมบูรณ์มาเพียงพอแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับในเดือนตุลาคมนี้ เดือนตุลาคม ถ้ามังคุดเราแตกใบอ่อนมาแล้วใส่ปุ๋ยพอแล้วทุกอย่างทำครบแล้วให้อาหารทางใบแล้วดีแล้ว เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปดำเนินการอะไรอีก เหตุผลก็คือเราให้ความสมบูรณ์มาพอแล้ว แต่ถ้าในกรณีที่เราพบว่า ถึงณวันนี้เดือนตุลาคม มังคุดของเรานั้นใบเขายังไม่แก่ ถ้าใบของเรายังไม่แก่เราก็อาจจะเสริมได้นะครับ ก็คือการใส่ปุ๋ย ซึ่งในการใส่ปุ๋ยนั้นก็ถือว่าเป็นการใส่ปุ๋ยทางดินเพื่อเติมธาตุอาหารลงไปในดิน อย่างกรณีปุ๋ยที่เราจะใช้เราก็ใช้สูตรเสมออย่างเช่นสูตรยาล่าสูตร16 16 16หลายท่านจะบอกเอ้า ไม่ใส่8 24 24เหรอ ไม่จำเป็นครับ เขาต้องการไนโตรเจนเขาต้องการขนาดต้องการคุณภาพของใบ อาหารเสริมนะครับก็จะเป็น TK ซอย2ซึ่งมีโบลอนมาก อาหารเสริมทางดินอีกตัวหนึ่งก็คือ TK ซอย6ซึ่งมีธาตุแมกนีเซียมมากเราก็จะให้ทางดินเป็นหลักกับกรณี กลุ่มที่แตกใบอ่อนมาตั้งแต่เดือนสิงหา กรกฎาปลายหรือสิงหาต้น อันนั้นคือกลุ่มที่หนึ่ง เหตุผลที่ผมได้อธิบายแล้วว่าเราดูแลมาดีแล้วเราตกแต่งอีกเล็กน้อย ส่วน กรณีทางใบ นั้นถ้าท่านยังพบว่า มังคุดของท่านใบยังไม่สมบูรณ์ดีพอ เราก็ให้แค่ปุ๋ยบำรุง ปุ๋ยทางใบก็จะเป็นไฮพาวเวอร์สูตร15ไบโอเมอร์สูตร20มามิโกรสูตร21อาหารเสริมครบสูตร8ชนิดไมโครมิก F ของทีมเกษตร เทรส SP ของแอปพลายเคมหรือคูวัสนะครับของเอราวัณ ก็มีแค่2ตัวหลักนี้เท่านั้นที่เราจะเสริมเข้าไป หลายท่านอยากจะตกแต่งตัวอื่นอย่างเช่นน้ำตาลทางด่วน amino acid ท่านใส่ได้ทั้งนั้นครับอันนั้นเป็นประเด็นที่ท่านจะเสริมเข้าไป ถามว่าทำไมแค่นี้พอ ผมอธิบายว่ามังคุด การที่เขาจะสะสมความสมบูรณ์นั้นเขาต้องใช้เวลาล่วงหน้าอย่างน้อย3 เดือนครึ่งถึง4 เดือน แล้วก็บางทีก็เก็บสะสมไปถึง6 เดือน ยิ่งถ้าเป็นมังคุดธรรมชาติเนี่ยเขาเก็บสะสมความสมบูรณ์เป็นปีข้ามฤดู เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราดำเนินการถ้าเราจะหวังว่าเราจะใช้ปัจจัยไปเสริมเพื่อให้มันได้ผลวันนี้ไม่ใช่ครับ เป็นการให้อาหารตามสภาวะปกติ ตรงนี้ก็คือการจัดการในกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่แตกใบอ่อนมาตั้งแต่เดือนกรกฎาสิงหานะครับ ส่วนกรณีที่ เรายังพบว่า มังคุดของเรามาแตกใบอ่อนที่เดือนกันยายน เดือนกันยายนหรือ เดือนตุลาคมที่กำลังแตกอยู่ณขณะนี้ เท่ากับว่ามังคุดของเราขณะนี้ยังเป็นสภาพเป็นใบอ่อน ยอดแดง ยอดแดงนี่ถือว่าเป็นรุ่นธรรมชาติแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นใบอ่อนที่แตกออกมาในเดือนกันยายนก็จะเป็นใบเขียวอมขาวดังนั้นในกลุ่ม ใบเหล่านี้เนี่ย เราจะต้องปฏิบัติที่แตกต่างกันแตกต่างกันก็คือ ถ้าเราจะพูดถึงปุ๋ยทางดิน สิ่งที่เราควรจะให้ก็คือสูตรเร่งส่งเสริมการออกดอกก็คือ8 24 24 จะเป็นคนเขียวหรือจะเป็นยาล่าก็แล้วแต่ครับเรามาดูมังคุดกันต่อนะครับจากการแตกใบการสะสมความสมบูรณ์มาถึงช่วงของการใช้น้ำหรือการบังคับน้ำเพื่อส่งเสริมการออกดอกของมังคุดรวมถึงลองกองด้วยนะครับถ้าเราจะปลูกมังคุดเนี่ยถ้ามังคุดอยู่กับลองกอง การให้น้ำลองกองกับมังคุดจะเหมือนกันทุกประการ เพราะว่าเขาเป็นพืชระบบรากลึกเหมือนกัน มีลักษณะใบที่ไขมีแวกที่หนาเหมือนกันมีการเก็บสะสมพลังงานเป็นเวลา6เดือนถึง1ปีเหมือนกัน แล้วก็ต้องการสภาวะความเครียดเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่ว่า ลองกองให้ผลผลิตตามลำต้นเหมือนกับทุเรียน แล้วก็ในส่วนของ ตัวลองกองเอง จะต่างจากมังคุดตรงที่ว่า เขาสามารถที่จะออกได้ทุกเมื่อถ้าเขาเครียด ไม่จำเป็นที่จะต้องไปรอสภาวะอากาศหนาวเย็นเหมือนกับมังคุด เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานำเสนอ มังคุดนี่เราก็จะดูไปถึงลองกองได้ไปเหมือนกันหมดนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเพื่อส่งเสริมการออกดอกของมังคุดและลองกองเป็นระบบเดียวกัน ก่อนอื่นผมต้องนำเรียนและก็ย้ำตรงที่ว่า น้ำเป็นปัจจัยสำคัญ ในการที่จะทำให้ไม้ผลทั้งสองชนิดนี้ออกดอก ได้ดีแล้วก็ออกดอกได้เร็ว แต่ ในส่วนของสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจก็คือว่า มังคุดจะมีลักษณะอยู่สองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือเป็นมังคุดที่เป็นใบแก่ ใบแก่นั้นเขามีอายุครบนะครับ ครบตามเงื่อนไข ของพฤติกรรมของเขาก็คือผ่านระยะเวลา3เดือนครึ่งถึง4เดือนมาแล้ว เขาเรียกว่าเป็นใบแก่ที่มีการสะสมความสมบูรณ์มาอย่างเพียงพอ นั่นคือเป็นลักษณะหนึ่ง อีกลักษณะหนึ่งเป็นลักษณะที่เป็นใบ เพสลาด เพิ่งผ่านกระบวนการแตกใบอ่อนมา อาจจะ2 เดือนหรือ3 เดือนก็ตาม การให้น้ำย่อมมีความแตกต่างกัน เราจะไม่ย้อนหลังไปในเรื่องของการทำใบ แต่เราจะย้อนไปตรงประเด็นที่ว่าถ้าในกรณีที่มังคุดของท่าน ยังอยู่ในระยะใบเพสลาดยังไม่แก่ เราจะต้องใช้น้ำเป็นตัวส่ง ร่วมกับปุ๋ยเพื่อส่งเสริมการออกดอกร่วมกับปัจจัยที่เร่งใบแก่ยังไงยังไงเราก็ต้องส่งน้ำต่อไป ต้องให้น้ำต่อไป แต่ในการให้น้ำของมังคุดนั้นเราก็อาจจะให้3 วันครั้ง5 วันครั้งหรือตามแต่ที่ท่านสามารถจะให้ได้ พูดกันภาษาง่ายๆก็คือต้องกระทุ้งน้ำส่งต่อไปเพื่อให้ใบเขาแก่ นั่นเป็นประเด็น ที่เสริมเข้ามานิดนึง ส่วนกรณีของมังคุด ที่ผ่านการแตกใบอ่อนมาแล้วครบอายุไข ใบเพสลาดติดแก่แล้วมีอายุอยู่ที่ประมาณ3 เดือนครึ่งถึง4 เดือนโดยประมาณ คือผ่านการแตกใบอ่อนมาแล้วสมบูรณ์แล้ว มังคุดเหล่านี้ ก็จะต้องมีการให้น้ำเช่นเดียวกัน แต่ จะเป็นการให้น้ำในลักษณะที่แตกต่างจากกันคือจะมีการให้น้ำอยู่ในราวประมาณ5 วันครั้ง ถึง7 วันต่อครั้งก็เหมือนกับกรณีของมังคุดที่ใช้ในการส่งเสริมให้ใบแก่ ส่วนกรณีที่3นะครับคือเป็นมังคุดที่ไม่เคยผ่านการแตกใบอ่อนมาเลยในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาเป็นมังคุดที่เป็นใบแก่ใบดำใบตันจากฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ได้แตกใบอ่อนเพราะการแตกใบอ่อนครั้งสุดท้ายของเขาเมื่อเดือนมิถุนาปีที่ผ่านมาเพราะนั้น เราจะต้องแยกประเด็นว่ามังคุดเหล่านี้ เราจะต้องให้เขา ไม่ให้น้ำอย่าง เหมือนกับมังคุดที่เป็นมังคุดที่เป็นใบเพสลาดติดแก่ พูดกันง่ายๆคือต้องให้น้ำอย่างระมัดระวังก็คือเท่ากับไม่ให้น้ำเลยก็ได้ในช่วง20วันหลังจากเปลี่ยนถ่ายฤดู ถ้าเราจะสรุปง่ายๆตรงนี้ครับคือ มังคุดที่ใบยังไม่แก่ท่านต้องให้น้ำต่อเพื่อให้ใบเขาแก่ มังคุดที่เป็นใบเพสลาดติดแก่ นะครับใบเพสลาดติดแก่ เราก็ยังคงต้องให้น้ำต่อไปในระดับ5 วันครั้งโดยประมาณ ส่วนมังคุดที่เป็นใบแก่ใบตำใบตัน ที่ยังไม่เคยแตกใบอ่อนเลยเราจะไม่ให้น้ำในช่วง20วันแรก หลังจากที่สภาวะอากาศเปลี่ยนแปลง ยกเว้นนะครับยกเว้นในกรณีที่ บังเอิญเกิดสภาวะอากาศพลิกผัน คือในช่วงนี้เนี่ย ถ้าจะพูดกันง่ายๆว่าฝนยังมีโอกาสตกอยู่ เพราะนั้นเขาก็มีโอกาสที่จะได้รับน้ำฝนอยู่ ส่วนกรณีการเริ่มให้น้ำให้เมื่อไหร่ ตรงนี้แหละครับเป็นประเด็นที่ เราอยากจะให้ท่านกำหนดทำความเข้าใจกันโดยผมจะเริ่มต้นจากกรณีของมังคุดที่ไม่เคยแตกใบอ่อนมาเลยนะครับ สำหรับมังคุดที่ไม่เคยแตกใบอ่อนมาเลยก็สรุปง่ายๆครับว่าหยุดการให้น้ำอย่างน้อย20วัน อันนี้เป็นส่วนที่เราจะต้องปิดหัวน้ำไปเลย สำหรับมังคุดเหล่านี้ คือปิดวาล์วน้ำไป ผมเคยนำเรียนไว้แล้วว่าการทำสวนมังคุดจะต้องมีวาล์วบังคับทุกต้น เพื่อให้เรานั้นสะดวกต่อการบริหารจัดการ เพราะมันเป็นความหลากหลาย สรุปก่อนนะครับว่ามังคุดที่ไม่เคยแตกใบอ่อนเลยแล้วณวันนี้เราต้องปิดวาล์วน้ำเลย นั่นเป็นประเด็นที่หนึ่ง ส่วนกรณีที่สอง มังคุด ที่เป็นใบเพสลาดติดแก่ นะครับคือ ผ่านกระบวนการแตกใบอ่อนมาแล้วนะครับแตกใบอ่อนมาแล้วแล้วก็ใบเพสลาดติดแก่แล้ว มังคุดเหล่านี้ เราจะให้น้ำ ก็อยู่ที่ประมาณ5วัน ต่อครั้งโดยประมาณ5หรือ7วันต่อครั้งโดยประมาณก็ได้ครับอันนี้เป็นส่วนที่ ท่านจะต้องมองถามว่าทำไมต้องให้ ก็เพราะว่ามังคุดเหล่านี้เขาเป็นพืชที่ได้รับการพัฒนาใบมา แล้วเรายังต้องการให้อาหารเกิดการเคลื่อนย้ายไปสู่การสะสมความสมบูรณ์ สรุปคือต้องให้น้ำ จะเป็น5วันหรือ7วันต่อครั้งก็แล้วแต่ นะครับ5วันหรือ7วันก็แล้วแต่ท่าน ในสภาพแต่ละพื้นที่ไป อาจจะ4วันก็ได้ ประการต่อมา ในการให้น้ำนี้จะไม่ได้ให้ 100% นะครับ เราจะให้น้ำแค่เพียง 30% ของ อัตราที่เคยให้ก็คือเรื่องของเวลา อย่างเช่น เราเคยให้1ชั่วโมงเราก็ให้แค่20นาที หลายท่านบอกว่าขอให้ครึ่งวงได้ไหมก็แล้วแต่ครับอันนี้คือมังคุดเนี่ยเขาเป็นระบบรากลึกไม่เหมือนทุเรียน ทุเรียนให้ครึ่งวงไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นมังคุดนั้นก็พอได้ แต่ถ้าจะให้ดี ผมเรียนว่าเราให้เต็มพื้นที่ดีกว่าสรุปอีกครั้งนะครับมังคุดที่เคยแตกใบอ่อนมาแล้ว3เดือนครึ่งถึง4เดือนเราให้น้ำ5วันครั้งโดยประมาณครั้งหนึ่งก็1ใน3ของเวลาที่เคยให้ ส่วนกรณีของมังคุดที่เป็นใบเพสลาด ยังไม่แก่ เราก็ต้องเปิดวาล์วน้ำให้เหมือนกันครับ5วันครั้งเหมือนกันแต่ต้องให้น้ำ 100% ก็คือยังให้น้ำเต็มที่เพียงแต่เว้นห่าง ให้น้ำเต็มที่ของเวลาก็คือเคยให้ชั่วโมงก็เป็นชั่วโมงไป ประเด็นตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นความลำบากสักนิดหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรแต่ว่า ท่านก็ลองดูพิจารณาเอา คือถึงไม่ให้ก็ไม่เป็นไร ให้เหมือนกับ มังคุดที่เป็นใบเพสลาดติดแก่ก็ได้ซึ่งในขั้นตอนนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของการชักนำดอกนะครับเป็นการให้น้ำแค่เพียงประคองให้สภาพต้นเขายังมีความสมบูรณ์แล้วก็มีการพัฒนาหรือมีการเจริญเติบโตไปตามปกติ ยังไม่ใช่ขั้นตอนสำหรับการ ชักนำให้ออกดอก เราก็จะดำเนินการอย่างนี้ไป และสิ่งที่เป็นตัวกำหนดชัดเจนที่จะทำให้เราตัดสินใจในการ เริ่มเข้าสู่ขบวนการชักนำให้ออกดอกด้วยเรื่องของน้ำก็คือ เราจะต้องติดตามภาวะอากาศหากเราพบว่าในช่วงใดก็ตาม ที่บ้านเราในสวนของเรา มีเครื่องวัดอุณหภูมินะครับต้องมีนะครับ เอาติดไว้กลางสวน อยู่ในโรงเรือนอยู่ในกลางสวนนู่นอย่าเอามาไว้ในอาคารบ้านเรือน แล้ว5 ทุ่ม 4 ทุ่มก่อนจะนอนท่านก็ลองเดินไปสำรวจดู ถ้าท่านพบว่ามีอุณหภูมิต่ำกว่า23องศาเซลเซียส3คืนติดกัน3คืนติดกันนะครับ อาจจะมีลมเบ้าลงมาลมเบ้าแรงบ้างไม่แรงบ้างอากาศหนาวบ้างไม่หนาวบ้างอย่างไรก็ตามให้วัดจากอุณหภูมิในช่วง4 ทุ่มก่อนนอนจบข่าวโทรคอนโทรทัศน์อะไรก็ตามนะครับ ตามกว่า23องศาหรือท่านมาแต่เช้าก็ได้ครับท่านนอนหัวค่ำตี 5ท่านตื่นมาฟังรายการของเราท่านก็เดินไปดูที่อุณหภูมิก่อน เฮ้ยวันนี้มัน21 20 21 3คืนติดกัน นั่นคือคำตอบดีที่สุดครับ ว่าเราจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการมาตรการของการส่งเสริมการออกดอกด้วยน้ำ โดยปฏิบัติดังนี้ ในการให้น้ำก็จะให้ทั้งแปลงแหละครับไม่ว่าจะเป็นมังคุด ที่เป็นใบแก่มังคุดใบเพสลาดติดแก่ใบมังคุดเพสลาด เราก็ต้องปฏิบัติเหมือนกันหมด ครั้งที่หนึ่ง หลังจากที่เราพบว่ามีอุณหภูมิต่ำกว่า23องศาเซลเซียส3คืนติดต่อกัน เราก็เว้น น้ำไป1งวดนะครับคือท่านที่เพิ่งให้มาหรือจะอะไรก็ตามเนี่ยให้เว้นไปประมาณ5วัน หลังจากนั้นเราให้น้ำ 100% คือเคยให้ตอนที่มังคุดมีผลผลิต1ชั่วโมงเราก็ให้1ชั่วโมงหรือจะเป็น1ชั่วโมงเต็มๆเลย ครั้งเดียวนะครับครั้งที่1ก็คือการกระทุ้งน้ำส่งเข้าไป หลังจากนั้นเว้นวรรคไว้อีก5วัน อีก5วันต่อมา เราก็เริ่มให้น้ำเป็นครั้งที่2แต่ในการให้น้ำครั้งที่2นี้เราจะลดเวลาจาก 100% ให้เหลือแค่ 30% อย่างเช่นเคยให้1ชั่วโมงครั้งนี้ก็จะเหลือแค่20นาที ทุกๆ5วันก็ให้20นาที20นาทีทุกๆ5วัน หลังจากวันนี้เราเริ่มให้น้ำ ครั้งที่1เราให้น้ำ 100% หลังวันรุ่งขึ้นเราหรือวันถัดไปท่านจะต้องใช้ดึงดอกทันที สูตรดึงดอกของเราก็เป็นตัวเดียวกับทุเรียนทุกประการ 13 0 46 สารสกัดสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนอะโทนิกและก็สารกำจัดแมลงคอไพรีฟอร์ดเหมือนกันทุกประการ ขึ้นน้ำ 100% ดึงครั้งที่1โชยน้ำครั้งที่2ก็ดึงครั้งที่2เท่ากับสรุปว่ามังคุดโชยน้ำ1ครั้งดึง1ครั้งโชยน้ำ1ครั้งแล้วก็ดึง1ครั้ง นี่คือส่วนของขั้นตอนในการจัดการส่งเสริมการออกดอก ประเด็นที่อาจจะมีความต่างกันนิดนึง ผมอธิบายอย่างนี้ว่า ถ้ากรณีที่เป็นทุมังคุดนะครับ ที่เป็นใบแก่ ที่เราอดน้ำมา20วัน ลักษณะของก้านเขาอาจจะผอมเป็นร่องแต่สำหรับมังคุดที่เป็นใบเพสลาดติดแก่ ก้านเขาอาจจะไม่เป็นร่องเพราะเราต้องให้น้ำมาตลอด อันนี้เป็นพฤติกรรมซึ่งถือว่าเราไม่ต้องไปสนใจมากนะ ส่วนกรณีท่านที่ดูแล้วผิดพลาดก็คือเวลาที่เราจะไปดูร่องของก้านใบ ไม่ได้ดูร่องก้านใบภายนอกนะครับจากยอดที่อยู่ภายนอกเพราะยอดที่อยู่ภายนอกเนี่ยมันจะเป็นยอดที่ตั้งชี้ชันขึ้นสู่ท้องฟ้า เขาจะแสดงอาการบิดเกลียวเป็นร่องอะไรก็แล้วแต่เราไม่ดูตรงนี้เราจะดูเฉพาะยอดที่อยู่ภายในทรงพุ่ม โดยเฉพาะกิ่งที่เป็นลักษณะกิ่งที่ห้อยลงนะครับแล้วเราก็ไม่ต้องไปดูมากดูแค่รอยแตก ระหว่างง่ามใบ คือกิ่งที่เป็นยอดที่ห้อยลงมาเนี่ยเขาจะเป็นใบแก่ใบแก่จะเริ่มกางออกส่วนตรงข้อตรงนั้นเขาเรียกว่าสะโพกหรือหัวกำไลเนี่ยเริ่มที่จะแยกออกมาแล้วมันก็จะมีรอยแตกลึกเข้าไปประมาณ1เซน หรือ1 เซนโดยประมาณ แค่เพียงเท่านี้ก็บอกให้รู้แล้วว่า ภาวะของการจัดการน้ำของเราเนี่ยน่าจะถูกต้อง นั่นเป็นประเด็นนะครับ เพราะว่าน้ำคือปัจจัยหลัก แต่ท่านต้องเข้าใจอีกประการต่อมาว่าผลกระทบเนี่ยมันมีนะครับ คือการที่เราให้น้ำ แล้วเกิดถ้าสภาวะฝนเขาตกซ้ำลงมา เท่ากับว่าเป็นการเพิ่มปริมาณน้ำมันก็จะผิดพลาดอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้น ที่ผมได้อธิบายไว้ในส่วนหนึ่งว่า บางครั้งเนี่ย ในช่วงที่ฝนฟ้ายังไม่หมดจริงเนี่ย เราอาจจะต้องอด เพื่อให้เขาลดความเสี่ยงจากสภาวะฝนที่ตกช่วยลงมา จำได้นะครับในปีที่ผ่านมามีบางพื้นที่ได้มังคุดออกมาดีมากเลยเพราะว่ามัน5วันตก5วันตก5วันตก พอดีเลยครับพอตกมาแล้วก็ดึงดอกตกมาแล้วก็ดึงดอกผมก็อยากจะให้ท่านฉวยโอกาสตรงนี้ว่าท่านในสภาพที่เราอดน้ำไว้เนี่ยเพื่อลดความเสี่ยงแล้วถ้าฝนตกวันรุ่งขึ้นเราก็ดึงดอกซะ นั่นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เรานั้น ดำเนินตามแผนของเราได้ ความผิดพลาดจะอยู่ตรงที่หลักสำคัญคือ น้ำมากไม่เท่าไหร่ครับแต่น้ำถี่ การให้น้ำถี่คือให้วันเว้นวันเว้น3วันจะไม่สามารถเอามาใช้ได้นะครับในช่วงที่ เรากำลังมังคุดเพื่อส่งเสริมการออกดอกแต่การให้น้ำมากแล้วให้5วันครั้งไม่เป็นประเด็นปัญหาสำหรับการที่จะทำให้เขาเปลี่ยนมาเป็นใบ แต่การให้น้ำถี่เป็นตัวสำคัญที่จะมีโอกาสทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตาดอกมาเป็นตาใบได้ ดังนั้นย้ำกันตรงนี้ว่าถึงแม้ว่าเราจะให้น้ำผิดพลาดอย่างไรมากน้อยอย่างไรก็ตาม ถ้าเราให้5วันครั้งไม่เป็นประเด็นปัญหาครับกับการส่งเสริมการออกดอกนี่คือสรุปประเด็นในส่วนของ มังคุดแล้วก็รวมถึงลองกองด้วยนะครับในเวลาเดียวกัน และจาก เทคนิคอันนี้นะครับก็คือเทคนิคตรงที่ว่าถ้าเราให้น้ำที การพัฒนาตา ของมังคุดหรือลองกองเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นตาใบ ดังนั้น เวลาที่เราสามารถที่จะพัฒนาให้เขาออกดอกมาได้แล้วในปริมาณหนึ่ง นะครับก็คือปริมาณที่เราพอใจละ ซึ่งตามหลักการเนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ประสบการณ์แต่ว่าอยู่ที่ 35% เราก็จะปรับเปลี่ยนวิธีการให้น้ำทันที จากการให้5วัน หรือการให้ปริมาณมากใน7วันหรือ4วันก็ตาม เราจะเปลี่ยนทันทีครับเมื่อปริมาณดอกพอแล้วเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นการให้แบบที คำว่าทีก็อาจจะเว้นวันเว้นวันอาจจะทุกวันอาจจะวันเว้นวันในตอนเช้า ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้พฤติกรรมของการสร้างตาดอกจะเปลี่ยนมาเป็นตาใบ เพราะมังคุดเขาเป็นตาเดียวกัน อยู่ที่คำสั่งว่าจะเป็นใบหรือเป็นดอก ซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะครับ ให้เข้าใจว่าถ้าดอกมาก ดอกดกผลก็เล็ก ผลเล็กก็จะกลายเป็นตกไซส์กลายเป็นไซส์เล็กไป ดังนั้น เทคนิคอันนี้จึงเอามาใช้ได้ประโยชน์ทั้งในเรื่องของการ เปลี่ยนจากตาดอกให้กลับมาเป็นตาใบเพื่อหยุดปริมาณการออกดอกของเขาก็จะทำให้ดอกนั้นมีอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม นี่คือสาระในส่วนของวันนี้ซึ่งท่านก็สามารถที่จะติดตามรายการได้ต่อไปนะครับในพืชอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันเวลาครับติดตามกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและก็มีความสุขทุกๆท่าน
ทำสวนทุเรียนด้วยใจเรารัก
สวัสดีครับ
อาจดูว่ายากหากไม่ตั้งใจ หาวิชาการเป็นสิ่งนำชัย และกำลังใจไว้คอยให้ภาคเพียร